นมหรือโอ่งอ่ะเขาเลยไม่กล้าเต้นเลยดูดิ
อุ้ย
ไม่ฟังเพลงแบบนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะไปต่อแล้วเนี่ย
บ้าพี่จริงๆวันนี้ไปห้างมา
นี่ ห้างไร
ห้างสักห้างอ่ะ หิวไง จับมาม่ายัดใส่นม ขโมยเข้ามาขโมยมาม่าใส่นม
โอ้โหเครียดกับมุกมึงจริงเฟิร์น
อืม
เฮ้ยมันก็ทำงานทั้งวันนะเว้ยวันเนี้ย
ก็มุก ก็มุก
อ่ะลองคุยสองคนนี้วันนี้ไปไหนมานะถามว่าดิวันนี้ไปไหนมานะ
ทำไม ไปห้าง
เฮ้ยไปทำอะไรอ่ะ
ไปขโมยของ
เฮ้ย
ขโมยอะไรคะขโมยอะไรคะ มาม่า
เออ
เอ้าแล้วไม่เห็นเอามาเลย
อ๋อ ก็นี่ไงอยู่ในนมแล้วใส่ไปในนมแล้ว
เห็นไหม
เออ
อืม
สุดยอด
มันพองไงมันพอง
ใช่ใส่น้ำเนี่ยมันได้อืด
อืม
แค้นอีกอ่ะนะครับช่วงนี้ Interactive Game จ้ากติกาของเราเหมือนเดิม
ค่ะ เพียงแค่ใส่เบอร์โทร ที่ไหนนะ
ลักษณะมันจะขี้เกียจพูดนี่นะครับลงทะเบียนด้านซ้ายมือ
ข้างๆเฟิร์นนะคะเพียงแค่ใส่เบอร์โทรเข้าไปแล้วก็คลิกแค่นั้น
จ้า และที่สำคัญที่สุดนะครับใส่เบอร์โทรเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมรับสายเราด้วยนะ
เมื่อ ใช่ถ้าไม่รับนี่ก็อดนะคะ
จ้า
เพราะว่าพี่มิกกี้จะเอาไปดูเอง
ครับผมเอาไปดู นี่วันนี้เรามีตั๋วชมภาพยนตร์2ใบนะครับจาก Major Cineplex
ค่ะ
มอบให้ด้วยนะครับผมมาดูคำถามอะไรนะ
ขอเองเลยได้ไหมคะ ขอเองเลยได้ไหม
ไปดูกับพี่ไม่ต้องเสีย
ได้ไปดูกับคุณผู้ชมอ่า
นะวันนี้มีคำถามให้คุณผู้ชมได้มาทายใจน้องกระต่ายของเรานะครับอยู่4คำถามด้วยกันนะฮะลงทะเบียนกันเสร็จหรือยังนะครับทาง
อ่า
www.facebook.com/liketv.co.th นะครับผม
ค่ะ ลงทะเบียนกันเสร็จแล้ว
ครับคำถามเริ่มเลยไหม
ใช่มาที่คำถามแรกเลย ถ้าคุณพาเธอไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีน คุณจะจับเธอแต่งชุดอะไร
สมมุติว่าจะพากระต่ายไปฮาโลวีน
อ๋อวัน ฮาโลวีนนี้
จะให้กระต่ายเนี่ยแต่งตัวเป็นอะไร
ค่ะ
ข้อแรก
เป็นแวมไพร์สาว เนี่ยเซ็กซี่ไหม หรือ ชุดผีชีวะ
เป็นไงอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
Resident Evil อ่ะ Evil เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่
แบบรัดๆเป็นชุดหนัง
อ๋อ
ชุดแดงไงชุดแดงภาคแรกที่ใส่สายเดี่ยวแดง
โอ้โหนานไหมเกิดไม่ทันภาคแรกโอ้
ค่ะ
อ่ะ
โหเล่นภาคสุดท้ายก็ได้
หรือว่า
ไม่ชุดแรกสวยสุดภาคแรกสวยสุด
เหรอ
ใช
อ๋อ
่
มันก็อยากจะเอาชุดแรกไว้ให้
<laughs> อ่ะ
Resident ผีชีวะเนี่ยนะครับ
อ่ะ หรือว่าจะเป็นชุดผีซอมบี้พันทั้งตัวเลยอ่ะพันเอ้ยแต่พันแค่หน้าอกกับข้างล่างเงี้ยเออ
ซอมบี้กับซอมซ่อใกล้เคียงกันนะฮะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเธอ
อ๋อ
จะชอบแบบที่1ชุดแวมไพร์สาวนะครับอย่างที่2ผีชีวะอย่างที่3ซอมบี้
อ่ะ
เธอจะเลือกอะไรระหว่าง3ข้อนี้โพสเข้ามาครับ
ตึ๊ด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 
ได้หรือยังได้ผู้โชคดีของเราหรือยัง
ได้ไหม ยัง
ปกติกลัวผีไหม
กลัวค่ะ
กลัวผีอะไรมากที่สุด
กลัว
กลัวผีทะเลค่ะ
โอ้โหมาถูกทาง
กลัวผีทะเลไม่ถามหนูหนูกลัวผีอะไร
เดี๋ยวจะจัด นั่นเนี่ยมันให้ส่งให้เฟิร์นปกติกลัวผีไหม
เออ กลัว
กลัวผีอะไร
ผีจับหัว
เออโอเค
เอ้ย
ให้ตอบ ถามใหม่ถามใหม่
เอ้ยตาย
ค่ะ
ปกติกลัวผีไหม
กลัวค่ะ
กลัวผีอะไร
ผีผ้าห่ม
เออ
เออ
เอาอีกไหมมึงอะเอาอีกไหม
พอ
ฮะได้ส่งให้เฮ้ย เอานะครับคำตอบสำหรับผู้โชคดีของเรา ตั้งใจฟังนะครับและเฉลยสำหรับผีข้อนี้เธออยากแต่งตัวเป็นผี
ค่ะ
ผีแวมไพร์สาว
อ๋อเป็นแวมไพร์สาวไปดูดคอ
ใช่
แวมไพร์สาวไปดูดคอ
อ๋อ งั้น
ถูกต้อง
ฮาโลวีนนี้คุณผู้ชมนะคะก็ระวังตัวไว้
นี่ไงมีรอยกัดแล้วเพราะว่าพี่มิกกัด
มีรอยกัดแล้ว
อ๋อ
เลยแบบว่ากลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วเรียบร้อย
ถ้าพี่กัดพี่จะไม่กัดบนนั้นด่ะ
พี่จะกลับตรงไหนคะ
กัดตรงไหนคะ
น่าถามพร้อมกันเลยเดี๋ยวจะกัดให้ดูซะเลยนี่
นั่นไง อ๋อ
ข้อที่สองครับ คุณคิดว่าเธอ อยากให้คุณแต่งเป็นอะไรไปงานกับเธอเธอเป็นผีแวมไพร์สาวแล้ว
อ่า
ใช่
ข้อแรก
ครับ
ผีกระหัง
โอ้โหหมดเคส
อย่างเงี้ยลมพัดเย็นดีเขาบอก
เฮ้ยไม่มีคลาสเลยอ่ะเขาแต่งเป็นแวมไพร์แบบให้เขาถือกระด้งไปกับคนถือกระด้งเงี้ยเหรอ
ทำไมอ่ะ ก็เป็นผีไทยอะทำไมรักความเป็นไทย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
วัฒนธรรมไทย
ประมาณนั้นอะไรอย่าง
ใช
เป็น่ผียังเยอะอีกเฮ้ย
งี้
ผีไม่มีญาติ
โอ้โหลักษณะมอซอต่ำต้อยมากเป็นผีแล้วยังไม่มีญาติอีก
เออ ใช่ถูกทิ้งอ่ะในละ
แล้วมันต้องแต่งตัวไงผีไม่มีญาติ
ไม่รู้ว่าไม่เคยเป็นอ่ะ
โอ้โห
แบบพี่นี่ป่ะผีไม่มีญาติเสื้อผ้าขาดขาดไม่มีใครส่งเสื้อผ้าไปให้
โหเฟิร์นพูดอย่างนี้
แบบว่าขาดแคลนมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ยอมว่ะ
ไหน
โดนแน่มึงเดี๋ยวขอแปลงร่างอ่ะ
เออ
อ๋อ
แปลงร่างไปเลยอะ
อะไรอ่ะ อ่ะ ข้อที่สาม ผีทะเล อย่างเงี้ยผีทะเล
พี่คะหนูอยากถามว่าอันนี้ฟันแวมไพร์หรือฟันหมา
ค่ะ อ่ะค่ะคุณคิดว่าเธออยากให้คุณแต่งชุดอะไรไปงานกับเธอ ข้อแรกผีกระหังค่ะ ข้อที่สองผีไม่มีญาติข้อที่สามผีทะเล
เออ อืม
คุณคิดว่าเธออยากให้คุณแต่งชุดอะไร อันนี้ผีอะไรคะ
ผีน้ำลายไหล
อ่า
<laughs> ก็จะใส่กินแรงซะหน่อย3ข้อนี้ครับ
อ่า
ผีกระหัง กระพือกันไป2คนลมพัดเย็นดี
อย่างเงี้ยแผ
เขา
นะครับ
บแผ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 บ
มีกระด้ง มีสากอันนึงด้วยนะ
สร้างมาทำอะไรจ๊ะ
เอามาขี่
เอามาขี่นะคะไม่เคยดูเหรอ
ระวังมันจะหายไปกับสากนะจ๊ะ ข้อ
พุ่งเข้าไปเลยอ่ะ
3ผีทะเลอันนี้ต้องพาเธอไปเที่ยวแถวชลบุรีด้วยป่ะ
ทำไมคะทะเล
ถ้าเป็นผีทะเล <laughs> อ้าวมีคนตอบถูกหรือยัง
เอ๊ะเมื่อกี้ข้อสองยังไม่นี่เลยเลยยังไม่ได้อ่าน
อ่า
ผีไม่มีญาติ
ข้อสองใช
อ่า
่
แล้วก็ผีทะเลไง
แล้ว ค่ะ
อ่า
3ข้อครับมาฟังเฉลยจากน้องต่ายกันว่าเธออยากให้คุณแต่งตัวเป็นผีอะไร
ค่ะ
เมื่อกี้แอบใบ้ไปแล้ว
ผี
ผีทะเลค่ะ
ผีทะเ
ผีทะเล
เมื่อกี้เราแอบใบ้ไปแล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครรู้หรือเปล่า
ล แผบ
นี่ผีอะไรครับ
ผีหมา
ผี
ผีหมาเข้าสิงหนู
พี่ท้อแท้มากอ่านต่อไปพี่จะใส่เขี้ยวรอ
อ่ะในงานปาร์ตี้ฮาโลวีนคุณจะชวนเธอทานอะไรดี
อืม
ข้อแรกค่ะทาน ซาชิมิ
โอ้โหเลย
ข้อที่สองทานอะไรนะก้อยดิบ ข้อที่สามสปาเกตตี้เส้นดำ
อืม
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรคะ
นี่รู้ออกเป็นผีอะไร
ผีอะไร
ผีกินแรง
อ๋อค่ะถ้าคุณไปปาร์ตี้ฮาโลวีนกับเธอแล้วเนี่ยคุณจะชวนเธอทานอะไร
อ่า
ซาซิมิเนื้อปลาสดๆนะคะหรือว่าจะเป็นก่อยดิบมันคืออะไรอะก่อยดิบ
อืม ก้อยดิบ
ก้อยดิบ
ก็
ก้อยดิบก็เป็นเนื้อสับๆดิบๆใส่เลือดใส่ขี้เพี้ยหน่อย
อ๋อที่คนอีสานเขาชอบกินที่เป็นเนื้อสดๆใช่ไหม อ๋อ
ขี้เพี้ยคืออะไรคะ
กินบ่อย
ขี้เพี้ย โอ้บอกฮูด้วยขี้เพี้ยเป็นอย่าง
หรือว่าจะเป็นสปาเกตตี้เส้นดำ
สปาเกตตี้เส้นดำ ลักษณะออกแนว pubic hair ป่ะ <laughs> สปาเกตตี้เส้นดำ
อ๋อ
ก็คือผัดด้วยปลาหมึก
ฟันก็ดำกันไหม หมึก
อ๋อ
หมึกของปลาหมึก
น้ำหมึก
ใช่
อะค่ะ
จ้า
อ่า
นะครับ
คุณจะ
มามีคนตอบถูกแล้ว
พาเธอไปทานอะไร
มาฟังเฉลยกันสำหรับข้อนี้ครับว่าในงานปาร์ตี้ฮาโลวีนเนี่ยนะครับเธออยากทานอะไร
อะไร
อืม
เฮ้
ซาชิมิเนื้อปลาสด
อ๋อ
โอ้โหไฮโซด้วยอ่ะ
ซาซิอ๋อนะฮาโลวีนทั้งที
อ่ะแน่นอน คือถ้าพี่คะพี่ทานสปาเกตตี้เส้นดำเนี่ยรับรอง
เฮ้ยเหมือนพี่เลยพี่ชอบ
<laughs> จะได้เปลี่ยนจาก
พี่ก็ชอบกินเหมือนเรานะไอซาซิมิเนี่ยดีอร่อย
ซาซิมิ
แต่ที่ชอบที่สุดรู้
ซาซิมิ
อะไร
ไหมอะไรคะที่ชอบที่สุดรู้ไหมอะไรคะ
ฮะ อะไรคะ
ชอบผู้ชายค่ะชอบกิน
ข้าวผู้ชาย
อุ้ยชอบกินผู้ชาย
ผู้ชาย
ตายจะบอกว่าเหมือนกันอีกก็คงจะเหมือนกันเกินไป
อุ้ย ถ้าเป็นหนูนะใครถ้ามีผู้ชายพาหนูไปกินก้อยดิบอะไรนั่นก็คงดีนะแปลกดีอ่ะ
เออ ดีไหม
อ๋อ
อืม
ส่วนมากผู้ชายไม่ค่อยพาไปกินเฟิร์นนะพาไปอ้วก
เพราะอะไรคะ
<laughs> เอามาข้อที่สี่ครับผม
พออ่ะ ค่ะข้อที่สี่ กิจกรรมที่คุณจะทำร่วมกับเธอ
ครับ
ในฮาโลวีนนี้
อืม
คุณจะทำอะไร
อืม
ข้อแรกชวนไปดูหนังผี2ต่อ 2อ่ะ
งอกกู
หรือว่าชวนเธอเข้าบ้านผีสิง อันนี้เลยที่พัทยา
อะไรวะ
ลิบลี่บ้านผีสิงอ่ะ
ฮะ
ลี่
อะไรรีบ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 อะไรเฮ้ย
บ้านผีสิงไง
อะไรของมึงนี่เฟิร์น
อ๋อ
ที่กรุงเทพก็มีใช่ไหม
หรือว่า จะชวนเธอไปเล่นผีผ้าห่มแมนชั่นเซเว่นไงบ้านผีสิงอ่ะไม่รู้จักเหรอ
เออ
ใช
อะไร
่
เมาลานอะเอามากอ่ะ
วะริบ รีบเขามีแต่ของแปลก
มีบ้านผีสิง
โอ้โหไม่เทรนเลย
ไม่จะบอกว่า
อะไรเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวไหนครับบ้านผีสิงเขาไปแดนเลมิตนะครับผม
เที่ยวไหน
จะบอกว่า โทษนะคะ
ครับผมไม่เป็นไร
บ้านนอกค่ะ
อะไรครับ
ไม่รู้จักไงคะว่ามี
ตบกับพี่ข้างนอกไหม ตบกับพี่ข้างนอกก่อนไหม
พี่นี่ข้างหนูเนี่ย
ไม่
อย่ามาใช้
เป็น
ใช่
คำว่าบ้านนอกกับพี่
ตาย
เราอยู่ข้าง
นะครับ
ทำไมคะ
เดียวกัน
แถวบ้านพี่เขาเรียกว่ากันดารนะครับผม
อ๋อ
อืมเขาเรียกชนบทใช่ไหมคะ
อ่ะ
เออมา
คุณคิดว่าจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกับเธอ
เออ
อ่า
ชวนดูหนังผีเข้าบ้านผีสิง
ครับ เออ
หรือว่าชวนเล่นผีผ้าห่ม
เออ
อ่า
เอาผ้ามาห่มกันสองคนทำอะไรใต้ผ้าห่มเราก็ไม่รู้
เออ เออ
อ๋อ
เออพูดเฮ้ยกำลังเพลินเล่นฟันไม่มีอะไรเล่นอย่าอิจฉา
เมื่อกี้ตอนพี่เขา
เออ
นี่เขามีนะ
ใส่ข้างล่างเนี่ยอยาก
อืม
อ่า
รู้มากเลยอ่ะคือเคยเห็นหมาหน้าย่นไหมคะที่มันจะมีฟันข้างล่างยื่นออกมาแบบปิดอ่ะ
อืม
เหมือนมากเลยนะ
วันนี้มีคนช่วยแทนแล้วอะ
ใช่
อ่ะค่ะ
อืม เขินว่ะ
ซูมซูมค่ะกล้องสามกล้องสามซูมหมาหน้าย่นมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ต้องไว้ข้างล่างต้องไว้ข้างล่างให้ยื่นออกมาข้างหน้าค่ะ
อ๋อ
โอกาวะ